สวัสดีครับ ผมกฤษฎีหลิวครับบางกอก เอฟ ซี ครับ ทำหน้าที่ประธานสโมสรในปัจจุบันครับ ประวัติของบางกอก เอฟ ซี จริงๆก็เป็นทีม ท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ในยุคก่อตั้งลีกครับตั้งแต่ยุค อะไร Regional League Provincial League มาตั้งแต่ชื่อแรกๆน่าจะเป็นบางกอกบราโวก็พัฒนามาเรื่อยๆจนมาเข้าสู่ระบบอาชีพที่เป็นนิติบุคคลก็แปลงสภาพจากสมาคม กีฬานะมาเป็นบริษัทนิติบุคคล ก็ผ่านการพัฒนามาพักใหญ่ มาสองปีสุดท้ายเนี่ยฮะ ก็ทาง กลุ่มของของเราก็เข้ามา รับหน้าที่ดูแลพัฒนาสโมสรต่อก็เป็นถือว่าเป็นยุคใหม่ ของบางกอก เอฟ ซี ครับก็เรื่องสนามรังเหย้าก็ ตั้งใจไว้แต่เดิมว่าจะเป็นที่บางมด แต่ว่าก็ติดขัดกันเรื่องระเบียบราชการเรื่องการ ส่งมอบงานนะครับมาปีสองปีแล้วก็การ ขออนุญาตเรื่อง club licensing นะฮะก็เราก็ใช้สนามชั่วคราวมาปีแรกก็เป็นที่เมืองทองนะฮะใช้ร่วมกับนั้นแล้วก็ ปีปีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้มอกรุงเทพ ครับก็ก็มีมีส่วนต้องขอบคุณ ทั้งสองที่นะฮะที่เพราะว่าเราก็เป็นทีมงานเข้ามาใหม่ยังไม่มีประสบการณ์ก็ได้เรียนรู้จากสนามที่ดีทั้งสองแห่ง หลักๆก็คือ เราก็ตั้งใจนะฮะว่าปีในฤดูกาลหน้า เราจะสามารถใช้สนามที่บางมด ซึ่งเป็นรังเหย้าเดิมของกระทิงเป็นกระทิงคืนถิ่น นะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับวันนี้เรามาพูดถึง บางกอก เอฟ ซี Develop Center ที่ตอนนี้เราก็ ระหว่างที่ปีแรกเรายังหาสนามซ้อมศูนย์ฝึกอะไรไม่ได้เริ่มต้นใหม่หมดเนี่ย ก็ หาหลายที่ครับไปหาหลายที่แล้วถ้าเป็นทีมฟุตบอลเราก็รู้ว่าถ้าไม่มีศูนย์ฝึกไม่มีที่ซ้อม แล้วเราก็เน้นเรื่องเยาวชนมาตั้งแต่แรกเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก ก็ใช้เวลาหาอยู่พักใหญ่ก็มาลงตัวที่สนามที่ซอยสายไหมสี่สิบหกเดิมที่เนี่ยเดิม แต่เดิมเนี่ยประมาณเป็นสิบปีแล้วฮะ ทางโรงเรียนประเทืองทิพย์ซึ่งเป็นแหล่งผลิตนักฟุตบอลนักเรียนระดับ ถ้วยกอเกือบทุกรุ่นก็ใช้ที่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตมาตลอดโดยโดยการก่อตั้งในยุคนู้นมีอาจารย์พันศักดิ์เป็นหลักนะกับโค้ชโต่ยศรีศักดิ์ยอดย่าไทย อ่าก็ก็พัฒนาที่นี่ใช้ที่นี่มาจนมาช่วงหลังๆมีการเปลี่ยนแปลงเยอะในเรื่องของธุรกิจเรื่องของรูปแบบแข่งการยุทธลีกเริ่มเข้ามา ก็ทำให้ไม่สามารถทำต่อได้อย่างสะดวกเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นพอดีที่ช่วงที่เราเข้ามาหารังเหย้าพอดี เราไม่เป็นหาศูนย์ฝึกก็ต้องลงหลักปักฐานทั้งออฟฟิศทำส่วนออฟฟิศทำส่วนฟิตเนสนะฮะ ห้องพักต่างๆให้ครบตามมาตรฐานซึ่งเราตั้งใจว่าจะใช้แหล่งแหล่งผลิต สำหรับนักเตะในยุคใหม่ โดยใช้ที่นี่ พื้นสนามปรับปรุงใหม่หลักๆก็มี full size หนึ่งสนาม half size สองสนามลานจอดรถ อาคารพักสองอาคารห้อง ห้อง changing room สามส่วนห้องน้ำประมาณสิบห้าครับแล้วก็มีส่วนห้องประชุมส่วนออฟฟิศฟิตเนสนะครับ รวมรวมแล้วก็น่าจะครบถ้วน ครับ อ่าบางกอก เอฟ ซี เดิมตอนที่เราเข้ามาใหม่เนี่ย ก็ไม่มีนักเตะเดิมเลยนะก็เราก็เป็นมีแนวคิดว่าเราควรให้โอกาส เราก็เปิดโอกาส รับสมัครผู้ที่ไม่ติดสัญญาผู้ที่เป็น free agent หรือแม้นักเตะเดินสายหรือผู้ที่มีประสบการณ์ สมัครเข้ามาในปีแรกที่เราเริ่มรับสมัครเนี่ยมีคนอีเมลเข้ามาส่งโปรไฟล์เข้ามามากมายประมาณ สองพัน กว่าคนก็ มี การคัดสรรคิดว่าอันไหนที่น่าจะไม่เสียเวลาจนเกินไป เราก็ คัดมาได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนครับก็ในการคัดสรรส่วนที่เป็นนักเตะที่ยังไม่มีสังกัดหรือไม่เคยมีประสบการณ์ในในลีกอาชีพก็เข้ามา ก็ก็ได้มาระดับหนึ่งก็ค่อนข้างเข้มข้นนะฮะก็วันนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะยังยังอยู่แล้วก็บางคนก็ได้ได้ไปต่อพัฒนาที่สโมสรอื่นแล้วก็มีแล้วก็ ส่วนหลักๆตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการให้โอกาสข้อที่สองก็มีนักเตะอาชีพเข้ามาละหลายคนก็เข้ามาเติมเสริมเข้ามา ก็หลายๆคน เลยแหละก็สนใจที่บางกอกแม้กระทั่งนักเตะต่างชาติ และหรือโค้ชหรือสตาฟต่างๆเข้ามาหาแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์เรื่องของทัศนคติแนวทางทำงาน ให้ไปด้วยกันได้ถ้าเข้าใจไปด้วยกันก็ถ้าลงตัวก็เรียกเข้ามาทดลองกันก็ จนสะเด็ดน้ำมาปีนี้ก็ได้คงโครงสร้างเดิมอยู่ ระดับหนึ่งแล้วก็มีเปลี่ยนแปลงบ้างตามวิถีแล้วก็เราพยายามเน้นให้โอกาสจากชุดเยาวชน ยู สิบเก้า ปีละปีแล้วเราทำเยาวชนทุกชุด ในไทยยูทลีกด้วยก็ปีนี้ก็จะเช่นกันก็ได้ขึ้นมาหลายคนเอามาทดลองขึ้นชุดใหญ่ ข้อหนึ่งก็คือเป็นการจัดสรรพื้นที่แล้วก็เราหวังว่าลีกที่เป็นลีกล่างอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับเป็นเวทีดาวรุ่งเป็นเวทีสำหรับ นักฟุตบอลที่พ้นจากระบบบอลโรงเรียนนะฮะแต่ยังไม่ถึงระดับอาชีพแบบทีหนึ่งทีสองเนี่ยมันแข่งขันมันไม่มีเวทีให้เขาหรอก เวทีที่แท้จริงน่าจะอยู่ที่ ลีกนี้ แล้วก็การแข่งขันใกล้เคียงกันกับในวัย ของเขาที่เหมาะสมโดยมีพี่ๆหรือมีสตาฟโค้ชที่ให้ความรู้เขาพัฒนาไปได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นขั้นตอน ฮะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางที่เราคิดไว้อะสองปีก็ก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเด็กเราค่าเฉลี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะ มีตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ดนี่มีเกือบเก้าคนอ่ะไม่ไม่เกินยี่สิบสามนี่เป็นสิบเกินครึ่งทีม แล้วก็มีพี่ๆที่มีประสบการณ์มาเป็นหลักเป็นแนวทางเป็น mentor ให้น้องๆได้ซึมซับเรื่องของจิตวิญญาณแนวคิดที่ดีทัศนคติในอาชีพที่เป็นมืออาชีพจริงๆแล้วเราก็ยังเน้นเรื่องเรื่องนี้เป็นหลักเรื่องความสามารถในสนามอย่างถูกต้องถูกทางครับก็เสียดายฮะโดนโควิดมาสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อช่วงต้นปีเราก็เตรียมตัวมาอย่างดี มา แข่งไม่ได้แป๊บเดียวก็หยุดตอนนั้นก็อยู่หัวตารางถ้าถ้าเป็นตอนนี้น่าจะเอาตารางตอนนู้นนะเราขึ้นที่สองไปละ พูดเล่น <laughs> แต่มันหยุดไปหลายหลายเดือนมากก็มีการจัดสรรใหม่ มีบริหารจัดการใหม่ให้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์เราก็ต้องใช้ผู้เล่นจากเยาวชนเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นกว่าที่เราคิด นะฮะก็ทำให้หลายๆอย่างมันมีข้อจำกัดซึ่งก็ไม่ใช่แค่ทีมบางกอกหรอกทุกทีมนะในในลีก ไม่ใช่แต่ประเทศไทยด้วยมันเป็นเหตุการณ์พิเศษ เราก็มาบริหารจัดการใหม่ มันก็ได้ลงตัวได้ระดับหนึ่ง ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นขั้นเป็นตอนผมก็เห็น การเล่นที่ดีขึ้น ทัศนคติวิธีการ speed ความแข็งแรงรูปแบบเเราก็เน้นเรื่อง modern football เราก็ใช้โค้ช จากทางยุโรปเพราะเราอยากได้ ความรู้แบบทันสมัยสุดเอามาใช้ในเด็กเราต้องการสร้างคนรุ่นใหม่ โดยมีพี่ๆที่เป็นแกนเดิมมาเป็นแนวทางไว้ด้วยมาเปรียบเทียบกันให้เห็น ฮะก็เราตั้งแต่ มีประชุมมาละเราก็ได้สิทธิ์ในการไปแข่งแล้วก็เตรียมตัวตั้งแต่วันนั้นละ อ่าอันนี้ พอมีการอุทธรณ์แล้วก็เข้าใจทางนนท์นะฮะเพราะว่ามันก็ไม่คลุมเครือมันเป็นการคลุมเครือกันแล้วก็ เมื่อทางสภากรรมการ มีมติอย่างนั้น เราก็ควรทำตามให้ให้ลีกมันเดินได้เพราะนี่อีกสิบทีมเขาก็รอเราอยู่แล้วผมก็เห็นใจนะฮะเรื่องเรื่องของการบริหารแต่ว่า ว่าการการบริหารทีมอ่ะมัน มันยากอยู่ในสภาวะนี้แล้วผมเข้าใจเรื่องการ ประหยัดค่าใช้จ่ายนักเตะก็ต้องกลับบ้านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่เข้าใจฮะมันมันเป็นข้อจำกัดจริงๆแล้วแล้วลีกก็คิดว่ารอไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรมันก็ ทุกอย่างมันรอ ตารางมันวางไว้แล้วตั้งแต่แรกอืม ก็ส่วนเลกที่สองที่ผ่านมาก็มี มีแนวทางที่ชัดเจนขึ้นอ่ะหลังจากพักเลกแรกนะฮะไม่กี่วันแหละ <laughs> เป็นทัวร์นาเมนต์ที่หนักอ่ะเพราะว่า เจ็ดถึงแปด นัดต่อเดือนติดต่อกันสี่เดือนโปรแกรมอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ทุกอย่างบริหารจัดการ ไม่แค่แค่นัดเดียวต้องมองระยะยาว หลายๆครั้งเราก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องสกอร์มากฮะเน้นเน้นของผลแล้วก็แนวทางที่จะ rotation เด็กให้โอกาสเด็กๆมากกว่าลีกนี้มันไม่ได้แค่เป็นแชมป์หรือไม่แชมป์ ผมถือว่าเป็นเวทีสำคัญในการแสดงความสามารถของเด็กๆด้วย ความที่เราอ่ะมีความตั้งใจว่าบางกอก เอฟ ซี อยากจะเป็นแหล่งผลิตเพาะบ่มนักกีฬา รุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ เราก็พยายามทำ ตรงนี้ให้เต็มที่เลยการเปิดโอกาสให้คนที่มีศักยภาพพัฒนาตนเข้ามามีเวทีได้โอกาสเราเน้นตรงนี้มากมาก มากมากกว่าอย่างอื่นเลยฮะส่วนความเป็นทีมการเป็นสโมสรผลงานในในในลีกเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ถ้าเราพัฒนาบุคลากรทุกๆด้านไปด้วยกันเนี่ยไม่ใช่แต่ทีมบางกอกผมก็ยังหวังว่า ทั้งลีก ทั้งโซนเนี่ยทำไปคล้ายๆกันอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลเรา ในเวลาไม่นาน เหนื่อยนะฮะไม่ง่ายแล้วก็มันทำแบบเดิมเราไม่ทำไม่ได้ละเพราะ ผมก็เห็นมาละทุกคนทำมาแบบเดิมวนซ้ำๆเป็นสิบปีมันไม่ดีขึ้น ก็ช่วยกันพัฒนาให้มันเป็นสากล ครับช่องทางการติดต่อสโมสรเราใช้ Facebook เป็นหลักตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับและ follow up ทั้งหลายตอนนี้เราเป็นอันดับแปดของประเทศ นะ ทุกลีกนะรวมกันเราเป็นอันดับแปดของประเทศ ก็ด้วย ทีมงานมีเดียแล้วก็ คอนเทนต์ต่างๆที่เราผลิตออกมาด้วยความตั้งใจอยากจะสื่อสารสิ่งต่างๆที่เราตั้งใจจริงๆอยากจะยกระดับให้ฟุตบอลเป็นอุตสาหกรรมฟุตบอลที่เป็นมืออาชีพ นะฮะในในในวันอย่างเงี้ยเราก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทุกรายที่เข้าใจแนวทางเรา จนมาถึงวันนี้เราเราก็ยังหวังว่าเราจะสามารถไปส่วนกระตุ้น หรือสนับสนุนเพื่อนๆในร่วมวงการในในในสายต่างๆที่ร่วมกันด้วยเช่นกันในอนาคตครับจิตวิญญาณเลยฮะของบางกอก เอฟ ซี ที่ไม่เคยเสื่อมคลายและขอบคุณมากๆในน้ำใจ ของ ชาวบูลิแกน บางกอก เอฟ ซี เดิม ไม่เคยทอดทิ้งเราตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลย มีแค่คำว่าบางกอก เอฟ ซี เท่านั้น พวกท่านมาให้กำลังใจเราให้คำแนะนำให้คำชี้แนะ ไปไหนไปด้วยครับ ไกลแค่ไหนก็ไปไม่เคยไม่มีเสียงเชียร์สักสนามยกเว้นเขาห้าม <laughs> ครับแต่ก็ยังมาให้กำลังใจรอบด้านอยู่ขอบคุณมากๆแล้วเราก็พยายามจะกลับไปบางมดให้ได้ครับเกมแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้เนี่ย ก็เป็นบันไดขั้นสำคัญที่จะนำสู่ รอบแชมเปี้ยนลีกมันก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรมากไปกว่าว่าใครพร้อมที่สุดในวันนั้นนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าทั้งคู่มีดีทีมที่มาถึงระดับนี้ดีพอกัน ให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย ครับโดยเฉพาะแฟนบอลของบางกอกเองเนี่ยก็ต้องขออภัยมันเป็นในช่วงของมาตรการโควิดเราต้องแข่งแบบปิดช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจใช้ เพจของสโมสรบางกอก เอฟ ซี นะครับดูไลฟ์ที่นั่น ถ้าช่วยกันจริงๆก็สนับสนุนสินค้า และผู้สนับสนุนเราสปอนเซอร์ทุกรายนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจ และมีกำลังสนับสนุนในปีต่อๆไปได้อยู่กันนานๆครับผลิตภัณฑ์ของเราเป็นชุดชุดแข่ง ครบเลยสามสีสำหรับผู้เล่นสามสีสำหรับ ผู้รักษาประตูแล้วก็มีของปีที่แล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของ Offside ที่เป็นเสื้อโปโล ไว้ใส่เที่ยวใส่ casual เอาของเราเน้นเท่หน้าตาดีครับ แล้วก็มีสินค้าที่เป็นของ อะคาเดมี่มีพวกกระติกน้ำถ้วยแก้ว ไฮติแล้วก็มีล่ม มีมาส กัน โควิดเนี่ยครับแล้วก็ยังมีเหลืออยู่สินค้าผ้าพันคอ ฮะ ก็ยังมีครับ ตัวนี้ก็ พอดีเนาะมันจัดแข่งขันแบบ ไม่สามารถจัดให้มีแฟนบอลได้สินค้าต่างๆก็ยัง เหลืออยู่เยอะ ครับแต่ก็ก็ไม่เยอะมากมีจำนวนจำกัดก็คิดว่าเป็นปีพิเศษใครจะซื้อไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย รีบเก็บเลยครับมีจำนวนจำกัดจริงๆ